หัวข้อที่ 3 การสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้ โดยเริ่มแรกนะคะ เราต้องกำหนดมุมที่เป็นต้นฉบับนะคะ นั่นก็คือมุม ABC แล้วเราก็ต้องการที่จะสร้างมุมเนี่ยให้มีขนาดเท่ากับมุม ABC นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราวาดเส้นรังสีขึ้นมา1เส้นค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อรังสีเส้นนี้นะคะ ว่ารังสี YZ ถัดมาเราก็จะใช้วงเวียนนะคะ ในการนำปลายเข็มของวงเวียนเนี่ยมามาร์กไว้ที่จุด B ค่ะ แล้วก็กางระยะวงเวียนนะคะให้มีความกว้างพอประมาณเพื่อสร้างเส้นโค้งให้ตัดกับรังสีทั้งสองเส้นค่ะ เมื่อเราได้เส้นโค้งที่ตัดกับรังสีแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าก็จะเกิดจุดตัด2จุดค่ะ โดยจุดนี้จะให้ชื่อว่าจุด M และจุดนี้ชื่อว่าจุด N ค่ะ ถัดมานะคะ เราจะนำวงเวียนที่มีความกว้างเท่าเดิมค่ะ ก็คือย้ายจากปลายเข็มจากจุด B เนี่ยย้ายมาที่จุด Y ค่ะ เพื่อสร้างเส้นโค้งให้ตัดกับระยะของให้ตัดกับรังสี YZ นะคะ แล้วเราก็จะสร้างชื่อเส้นโค้งนี้ว่าเส้นโค้ง LQ นะคะ แล้วก็จุดตัดระหว่างเส้นโค้ง LQ แล้วก็รังสี YZ เนี่ยชื่อว่าจุด P ค่ะ ถัดมานะคะให้เรานำวงเวียนเนี่ยมาวัดระยะของ MN นะคะ ให้มีความกว้างเท่ากัน เมื่อเราได้ระยะความกว้างแล้วนะคะ เราก็จะนำปลายเข็มเนี่ยมาจิ้มที่จุด P ค่ะ แล้วเราก็จะสร้างเส้นโค้งนะคะ ให้ตัดกับเส้นโค้งเส้นแรกก็คือเส้นโค้ง LP นั่นเอง L แล้วเราก็จะสร้างเส้นโค้งนะคะ ให้ตัดกับเส้นโค้งเส้นแรกค่ะ เราก็จะได้จุดตัดตรงนี้นะคะ เราตั้งชื่อว่าจุดตัด x ค่ะ ถัดมานะคะ ให้เราลากเส้นรังสีจากจุด y ค่ะ ขึ้นไปตัดกับจุดตัด x ค่ะ แล้วเราก็จะได้มุม x y z ที่มีขนาดเท่ากับมุม ABC นั่นเองค่ะ